ร้านเฉาก๊วยนี้อร่อยจริงๆด้วย ว่าแต่ ทำไมไม่ค่อยมีคนมากินเลยอ่ะ มีแค่โต๊ะเราโต๊ะเดียว
มันคงดึกแล้วล่ะมั้ง คนเลยกลับไปหมดแล้วอะ
ดีจัง เหมือนเราเหมาร้านมากินแค่สองคนเลย ว่าแต่ คุณไม่รู้จักฉันจริงๆหรอ
ไม่อะ
ที่จริงแล้ว ฉันเป็น ประธานบริษัท
บริษัทอะไร
นี่คุณไม่รู้จักมุกเป็นประธานบริษัทหรอ
อะไรคือมุกประธานบริษัท
คุณไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ย ไม่เล่นโซเชียลกับเขาเลยใช่ไหม ไม่น่าล่ะ ถึงไม่รู้จักฉัน
โถคุณ วันๆฉันทำแต่งาน จะให้เวลาที่ไหนไปเล่น
ไม่จริงอ่ะ คุณก็ต้องเล่นสักอย่างนั่นแหละ
จริง ฉันเล่นแค่ไลน์
แน่ หลอกขอไลน์ฉันงั้นเหรอ
ฉันจะหลอกขอไลน์คุณทำไม
ช่างเหอะ
แล้วสรุปคุณเป็นอะไร
คุณรู้จักดาราสาวรักยิ้มสวย ขวัญเอยขวัญกมล
ไม่อะ
งั้นคุณก็ต้องรู้จักคู่จิ้นพอดเอย
ไม่อะไม่รู้จักจริงๆ
จบ จบแล้ว พอ
ก็ฉันไม่รู้จักคุณจริงๆนี่ ฉันรู้จักแค่ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าเอย เธอเป็นคนที่ฉันเดินไปชนจนทำกาแฟเธอหกหมด แถมเสื้อฉันก็เปียกเปื้อนไปหมดด้วย แล้ววันนี้ฉันก็มาเจอเธออีกครั้ง แต่ว่าวันนี้ไม่มีอะไรเปื้อนนะ
คุณ
ฟังต่อก่อนฟังต่อก่อน แล้วเธอก็เป็นคนที่ขอให้ฉันถ่ายรูปให้ เธอไปยืนถ่ายคู่กับพระอาทิตย์นะ แต่ว่าเธอสวยกว่าพระอาทิตย์อีก พอเธอไปถ่ายคู่กับดอกไม้ คุณรู้ไหม เธอสวยกว่าดอกไม้ด้วย คือ ฉันแค่จะบอกว่า คุณสวยมาก ที่แท้ คุณก็เป็นดารานี่เอง